ว่า มันนั่น ประชากรมันแสน 20,000 กว่าคน แล้วมีประชากร ในขณะเดียวกันเราก็
รองเกษตรท่านประมงท่านปศุสัตว์ท่านสาธารณสุขปภ
สวัสดีครับรองครับท่านผู้กำกับ เป็นงานเนี้ยสักพักครับ ผมประชุม
ท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นที่เคารพทุกท่าน กระผมนายผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ในวันนี้ การจัดด้านด่านชุมชน ได้รับความร่วมมือได้หารือเพื่อจะจัดตั้งด่านหมู่บ้านชุมชนขึ้น ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน
แพร่ระบาดเข้ามาจำหน่ายในพื้นที่เราได้ ก็จะช่วยการตั้งด่านชุมชน ถือว่าเป็นการทำงานในระดับต้น
มอบหมาย ให้ท่านกำนันให้ท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมบ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรกำนันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
กายนะครับกีฬาต้านยาเสพติดที่ทุกพื้นสมัยเป็นเด็กนะครับผมไม่ไปยุ่งเกี่ยวครับนะครับเราจะไม่ทำแยกหน่วยไหนหน่วยหนึ่งนะครับทางท่านปปสท่านก็ของพวกท่านโดยไม่ใช้งบประมาณของทางราชการเหมือนท่านนายอำเภอว่านะครับวันนี้ได้เวลาสมควรนะครับผมขอ
มาเบามาเบา
ครับไปไป
ไปครับไป
โอ้จิ้มเลยมาจิ้มเลยมาเริ่มจิ้มแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณลูกมาจากไหน อ๋อมาจากไหน
ครับ มาแต่ใส
มาจากบัวขาว โอ้บ้านอยู่ดีบ่ คือว่าไปถึงสาวบัวขาวก็มา เดี๋ยวเห็นรถโดยสารมองดีกว่า โอเคนะ จังหวัดกาฬสินธุ์ของเราเป็นทางผ่านของยาเสพติดที่นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะผ่านมาทางจังหวัดมุกดาหารก็ดีนครพนมก็ดีนะครับเราพบว่าในระยะที่ผ่านมาเราสามารถจับกลุ่มนะครับ ยาเสพติดในพื้นที่ได้เป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นด่านชุมชนนะครับ ที่เคยทำมานานแล้วนะครับแต่เราก็ บางที่บางแห่งก็ทำบางแห่งก็ไม่ทำแต่ตอนนี้เรามีการรณรงค์ที่อยากจะให้ทุกพื้นที่ในจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีด่านชุมชนเพื่อทำการตรวจตราบุคคลที่เป็นที่ต้องสงสัยหรือบุคคลภายนอกนะครับไม่ใช่เฉพาะยาเสพติดอย่างเดียวนะครับเรื่องปัญหาความมั่นคงต่างๆไม่ว่าจะเป็นแรงงานต่างด้าวก็ดี นะครับหรือปัญหาการก่อการร้ายหรืออาชญากรรมต่างๆนะครับเราถือว่าเป็นการป้องกันไว้ก่อนที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะทางตำรวจภูธร จังหวัดกาฬสินธุ์ทางกรมน.จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ดีนะครับทางปปส.ภาค 4ก็ดีนะครับโดยเฉพาะท่านนายอำเภอผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องที่นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็พี่น้องประชาชนอปพรชลปนะครับทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการครั้งนี้โดยเราไม่ใช้งบประมาณของทางราชการนะครับโดยอย่างนี้ตัวอย่างนะครับทำป้อมยามนะครับอยู่เราก็ ใช้เงินระดมทุนกันว่างั้นเถอะพี่น้องก็เข้าใจถึงปัญหาเราก็มาทำงานก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ร่วมมือกันในครั้งนี้นะครับก็หวังว่าทางสื่อมวลชนจะได้นะครับ ประชาสัมพันธ์ให้ทางจังหวัดกาฬสินธุ์เราด้วยว่าเรามีมาตรการที่เข้มโดยเฉพาะมาตรการ ยุทธการฟ้าแดดถุงยางที่เราปฏิบัติกันมาเป็นประจำ
อำเภอกุฉินารายณ์ประกอบด้วย 12 ตำบล 145 หมู่บ้านนะครับผมเองในฐานะนายอำเภอกุฉินารายณ์ ก็ได้มีการหารือบูรณาการ ระหว่าง ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น นะครับ ว่าเราจะทำยังไงจะให้บ้านเมืองเราเนี่ย เกิดความสุขและมีความสงบเรียบร้อยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาของพี่น้องประชาชนก็เลยมีแนวคิดร่วมกันว่า หนึ่งเวลาเราจะทำอะไรเราใช้ระบบชุมชนเป็นหลัก ก็เลยมีการจัดตั้งด่านหมู่บ้านชุมชนขึ้นมาในทุกหมู่บ้าน จำนวน 12 ตำบล 145 หมู่บ้านโดยไม่มีการใช้จ่ายงบประมาณของทางราชการแต่อย่างใด ในการเข้าเวรยามประจำ ป้อมยามหมู่บ้าน ก็จะใช้กำลังของท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารกำนัน ของพี่น้องอปพรของพี่น้องอสมตลอดจนคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับได้หมุนเวียนสลับกัน มาเข้าเวรยามณจุดป้อมยามบริการประชาชนเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาความเดือดร้อน เรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการป้องปรามการกระทำผิดกฎหมาย นะครับในขณะเดียวกันผมเองก็ได้มอบหมายทางท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านหัวหน้าหน่วยงาน ท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านกำนัน ทำหน้าที่ตรวจเยี่ยมเวียนยามนะครับซื้อน้ำซื้อกาแฟมาฝากกันนะครับในขณะเดียวกันทางนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะได้จัดสรรงบประมาณมาฝึกอบรมให้กับเจ้าหน้าที่ผู้เข้าเวรยามนะครับว่าจะเป็นเรื่องของท่าบุคคลมือเปล่าการใช้อาวุธต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องประชาชนครับ